ลองเล่าสิครับว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เมื่อเราได้ใช้ใบเบยมันเปลี่ยนแปลงยังไงไหม
สภาพครับ
อ่ะสภาพ
สภาพต้น
ครับครับ
สภาพต้น สภาพใบ
อ่ะอ่ะ
แต่ก่อนเป็นมังคุดที่ว่า
อืม
ใส่อะไรเข้าไปก็
อืม
ใบไม่หนา ใบเล็ก
อืม
ใบไม่ใหญ่
อืม เหรอ
ครับ
อันนี้มันผลิดอกออกใบออกผลอย่างดีเลย
ครับ
อืม
สี่ปีที่ใช้มาก็ดีมาตลอดนะ
อื
แล้วก็คิดว่าคงจะใช้ต่อ
ม
ๆ ไป
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ณสวนมังคุดขนาดนี้นะครับ สวนมังคุดขนาดนี้ที่อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัด
จันทบุรีครับ
บ้านบริเวณนี้เรียกบ้านอะไรนะครับ
เอ่อว่านเหลืองฮะ
บ้านว่านเหลือง
ครับ
ถือว่าเป็นโชคดีของบ้านว่านเหลืองนะครับ ผลไม้มังคุดทุเรียนสองปีเนี่ย วันนี้มันจะได้ฟัง วันนี้เราเอาลิเกมา ให้มันได้รับชม สวัสดีครับพี่น้อง มาฟังผมร้องกันสักหน่อย เสียงผมนี่ดังไม่ได้ค่อย มาฟังกันหน่อย <laughs> น้องพี่ <laughs> เกษตรกรไม่ตกอับ เชื่อผมนะครับ คนดีเตรงเตรงเตรง
เตรงเต
เตรง
ง
อะเตรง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 
เตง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 
สมมุตินามตามท้องเรื่อง ชายผู้หนึ่งนะครับ นี่คือครอบครัวเขานะครับ ชีวิตความเป็นมาก่อนจะเป็นเกษตรกรนี่เป็นไงครับหึ
ก็ชีวิตเกิดมาก็อยู่กับคำว่าเกษตรกรโดยตรงเลยครับ
เลือดเกษตรกร
ครับ
เลือดร้อย พ่อแม่ก็เป็น
ครับ เต็มร้อยครับ
อ่าแล้วมาได้พ่อตาก็เกษตรกร
ครับ
อืมยิ่งข้นเข้าไปใหญ่เลยเนาะ
ครับ
คือคือเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมาก เราแค่ติดเครื่องให้พ่อตาไปฉีดพ่น คือเราฉลาดกว่าพ่อตา เอาเห็นทำงั้นจริงอ่ะยัง <laughs> ใช่เปล่าเอานะ
นิดหน่อยครับ
เนี่ยเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่จะฉลาดกว่าคนรุ่นเก่า คนรุ่นเก่าโดนใช้ทำนู่นนี่นั่นเนาะ
ครับ
เลือดร้อยของเกษตรกรโดยเฉพาะชาวสวนมังคุด เป็นผลไม้เรียกว่า ราชินีของผลไม้ที่จันทบุรีที่เนี่ย วันนี้ที่อื่นเขาโอดครวญกันหมด เราเป็นไงครับทำมังคุดอดครวญไหม
ลุ่มๆดอนๆเรียนรู้มาหลายอย่างฮะ
อืมอืม
แล้วก็มาเจอ
นะเขาคือเขาบอกเขาบอกว่า
คุณต้อม ผู้แนะนำ
เหมือนว่าเราเนี่ยเป็นหนูทดลองยา
ครับ
นะครับเอ่ออาหารเสริม ยาปุ๋ยทุกอย่างเราโดนใช้มาหมดอะทำมากี่ปีละ
ครับ ก็ผมอยู่กับสวนมาก็ตั้งแต่เล็กก็
จนโตนะ
จนปัจจุบันนี้เลยครับ
อ่า <laughs> วันนี้หนูได้ยาดีแล้วเนาะ
ครับ
มาเจอกับ
คุณต้อมฮะ
คุณต้อม
ครับ
นะคุณต้อมคิดยังไง
ก็ดีใจนะคะ เพราะว่า
อืม
จริง ๆ แล้วค่ะเกษตรกรในจันทบุรีอะค่ะก็มีสวนมังคุดมาก
ครับ
แล้วก็จะมีปัญหาก็คือเปิดตาดอกไปแล้วเนี่ยมังคุดไม่ค่อยติดเนื่องด้วยสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาในแต่ละปีอะค่ะ
อ่า อืม อืม ครับ
แล้วพอเรามาแนะนำแล้วเนี่ยเพื่อนมีผลลัพธ์ที่ดี เราก็รู้สึกดีใจกับเพื่อนไปด้วยค่ะ
อืม เนาะคือ คือนี่เป็นเป็นสวนมังคุดเนาะแต่เมื่อกี้ฟังพี่เขาเล่าถึงทุเรียนเนี่ย ที่ได้ใช้เอ่อทรานส์ฟอร์มเข้าไปเนี่ยฮะสองปีดูมัน เดี๋ยวได้ปีที่สามมันจะออกผลละ เนี่ย ใช่ไหม
ครับ
อ๋อเห็นแล้วชะงักชะงันเลยใช่ไหมแบบ
ครับ
ไม่คิดว่า
เห็นผลนะเห็นผลได้ผล
ได้ผลดี
ครับ
อ่า เราเจอของดีแล้ว
ใช่แล้วครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้รุ่นหลานรุ่นลูกไปอ่ะเดินต่อไปฮะ ชม ลองเล่าสิครับว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เมื่อเราได้ใช้ใบเบยมันเปลี่ยนแปลงยังไงไหม
สภาพครับ
อ่ะสภาพ
สภาพต้น
ครับครับ
สภาพต้น สภาพใบ
อ่ะอ่ะ
แต่ก่อนเป็นมังคุดที่ว่า
อืม
ใส่อะไรเข้าไปก็
อืม
ใบไม่หนา ใบเล็ก
อืม
ใบไม่ใหญ่
อืม เหรอ
ครับ
อันนี้มันผลิดอกออกใบออกผลอย่างดีเลย
ครับ
อืม
สี่ปีที่ใช้มาก็ดีมาตลอดนะ
อื
แล้วก็คิดว่าคงจะใช้ต่อ
ม
ๆ ไป
เนาะ
ครับ
โอ้เจอของดีนะครับ ทีนี้ ทีนี้ อ่ะ โชว์โชว์ใบหน่อยดิอันนั้น อันนั้น
ผล
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราเด็ดมาเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าความสุขของมัน
เอาความสุขตอนนี้ก็อยู่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ครับ
เอาไปวางการขนส่งอีกมันจะมันจะดำขึ้นมาเอง
ครับ
อืม แล้วความหวงความหวานเป็นไงฮะ การ
เอ่อหวาน
อืม
รสชาติ ยังหาให้ชิมไม่ได้ <laughs> เพราะว่ายังไม่เจอสุกแบบเต็มที่
ในขณะที่เรามาถ่ายทำเนี่ยเก็บไปกี่รอบแล้วเนี่ยครับ
ก็ผมเก็บมาตั้งแต่ปลายเดือนมีนาครับ
โอ้
มีนา มีนา เมษาพฤษภา
ครับ
มิถุนา
อืม อ่าอ่าอ่า
สามเดือนเต็มแล้วครับ
อ่าอ่าอ่า แต่ดูแล้วเดี๋ยวพี่คงต้องมีการตัดตัดแต่งสวนให้มันสวยกว่านี้
สวยกว่านี้ครับ
ครับนะ
คือ
อ่า
หลังการเก็บเกี่ยว
อืม เพราะว่า เพราะว่าวันนี้สามรอบนะ ทุเรียนอีกปีหนึ่งก็จะได้ผล
ครับ
อ่า แล้วพี่มาเจอสิ่งดี
ทานฟอร์มครับ
ทานฟอร์มทานฟอร์มนี่ก็มีสองระยะ
ครับ
ระยะแรกเป็นตัวบำรุงอะไร
หลังการเก็บเกี่ยวนะฮะเราจะใช้เป็นสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งคือใช้สำหรับการฟื้นต้นบำรุงต้น
อืม
สภาพต้นพร้อมใบพร้อม
อ๋อ
เราก็จะเปลี่ยนจากสูตรหนึ่งเป็นสูตรสอง
เนาะเหมือนเหมือนเหมือนว่าฟื้นต้นคือมันให้ผลผลิตไปแล้วใช่ไหมร่างกายมันโทรม
ครับ อ่า
เหมือนคนคลอดลูกก็ต้องบำรุง ถูกต้องไหมครับ นี่อ่ะสูตรหนึ่งใช้ไปหลังจากที่การเก็บเกี่ยวผ่านพ้นไป สูตรสองตามมาไงครับ
สูตรสองนี่เรามองหนึ่งคือถ้าต้นพร้อมใบพร้อม
อืมนะเดินไปเรื่อย
อ่าถ้าใบพร้อมเนี่ยใบเพชลาดหรือว่าใบ
อืม อืม
ออกอยู่ในลักษณะนี้นะ
อ่าครับครับ
อ่าถ้าก้านสั้นใบบิด
อืม
ก้านสั้นใบบิดเนี่ยเราก็จะใช้สูตรสอง
อืม
หน้าตาส่วนของทางคุณต้อมที่แนะนำมา
อ่า
ครับ
คุณต้องเขาแนะนำถูกป่ะ
ถูกครับ
เหรอ
แต่ผมชอบดื้อ
ไปดื้อเขายังไงอีก
ก็เขาให้ใส่สามร้อยบางทีผมก็แอบใส่ครึ่งลิตร
<laughs> แอบใส่มากไปหน่อยไหม <laughs> ทีนี้ ทีนี้สูตรสองเนี่ย เห็นฉีดเข้าไปมันช่วยอะไร สูตรสอง
อะดูดูอย่างเปิดตาดอกครับสูตรสองถ้าถ้าเราจะใช้จริง
เปิดอะไร ฮะ
ๆ
เปิดตาดอก
เปิดตาดอกแล้วก็
ตรงไหนตรงไหนไหน มันพุ่งเข้าไปแล้วตาดอกจะเปิดตรงไหนชี้ที่ฮะ
ตาดอกมันจะอยู่ที่ปลายปลายข้อนี้เลยฮะ
ตรงนี้นะ มันไปช่วยเร่งให้ตาดอกออกดี
ช่วยครับ ดีกว่าปกติ
เมื่อดอกออกดีก็แสดงว่าผลจะดี
ดีครับ
อืมเนาะแต่ไม่มีผลต่อการที่มันจะต้องหาปุ๋ยกินอะไรต่ออะไรไม่มีผล
ไม่ครับ
เนาะ
ดีดีดีกว่าที่คิดครับ
เหรออ๋อเพราะว่าชีวิตสามสิบกว่าปีนี่ก็เป็นเกษตรกรมาตั้งแต่บรรพบุรุษพ่อแม่นะและณวันนี้ก็โอเคอยู่ อืมเดี๋ยวตกลงต่อไปจะเป็นเกษตรกรไหมลูก
เป็นครับ
<laughs> เพราะเป็นเกษตรกรแล้วดีนะ ถือว่าทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินทำคุณประโยชน์ให้กับผู้บริโภค อันนี้ไม่ใช่แค่คนไทยกินนะ มันส่งไปเมืองนอกด้วยนะลูกนะ แต่ว่าต้องเป็นเกษตรกรที่เอ่อมีความอะไรล่ะ รอบรู้เฉลียวฉลาด ทันตลาดทันต่อสิ่งต่างๆ ที่มันนวัตกรรมเนาะ
ครับ
อ๋อเมื่อกี้ยังมีความสามารถเลยขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง พานะ เจ้าหน้าที่เขาเข้ามาดูเนี่ยเนี่ยเก่งกาจแล้วเห็นไหมเออจากที่เราไปไปแนะนำพี่น้องเกษตรกรแล้วเนี่ยเขา เขาชื่นชอบเขายังไงฮะ
ก็จากที่แนะนำเกษตรกรนะคะ
อืม
คือมังคุดเนี่ยค่ะ
ครับ
เราจะต้องเน้นเรื่องระยะเวลาการเก็บเกี่ยวด้วย เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับราคาค่ะ แต่ส่วนมากที่เราไปทำเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เราจะสามารถทำให้เกษตรกรเนี่ยเขาเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้น พอเร็วขึ้นอย่างปีนี้ค่ะ
อืม อ๋ออ๋อ
เราสตาร์ทที่ 300 กิโลละ 300 อย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
ช่วงช่วงปลายมีนา
พอเขาเก็บ อ่าช่วงปลายมีนาเนี่ยค่ะ
อืม
คนที่กลุ่มที่ใช้ของเรานะคะ กลุ่มที่ใช้ทรานส์ฟอร์มอะค่ะ ก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้ในช่วงปลายมีนา ซึ่งราคามันจะยังสูงอยู่ เราจะเน้นคือทรานส์ฟอร์มสูตร2เนี่ยค่ะ เน้นในการเปิดตาดอก
อืม
เปิดตาดอกได้เร็ว แล้วก็ขยายผลได้เร็ว พอขยายผลได้เร็วปุ๊บเนี่ย มันก็ทันราคาตลาดรุ่นแรก ๆเพราะอะไรที่เป็นรุ่นแรก
อ่า
ๆราคาจะยังดีเสมอค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ที่นี่นะคะต่อ1กิโลเนี่ยจะตกประมาณ 6 ลูกต่อ1กิโล ซึ่งถือว่าในทำรายได้ให้เกษตรกรเพิ่มขึ้น
อืม
ในขณะที่
สามร้อย
คะ
โลโลกี่ร้อยนะ
โลละ 300บาทค่ะ
สามร้อยถือว่าเป็นพรีเมียมใช่ไหมฮะ
พรีเมียมเลยค่ะ เพราะว่าลูกมันจะเขาเรียกว่า
อ่า
6 ลูกกิโลอะค่ะลูกก็จะได้ไซส์ไซส์ลูกหนึ่งตก
โลกูกิโล
สังเกตอีกอย่างนะเนี่ย
ประมาณ อ่า
อืม
หูจะเขียว
ใช่
มังคุดนะครับ
หูเขียว
หูจะเขียว
อ่าอันนี้ก็คือทำให้ราคามันดีด้วยค่ะ
ผิว
หู
อืม
แล้วเราไม่ได้ไปหนัก
เขียวผิวมัน
เรื่อง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ราคาเนี่ย
อืม อืม
คือเวลาเราคัดมังคุดไปมันจะมีหลายไซส์
จากการที่เราใช้
อืม อืมอืม
ถ้าหูเขียวผิวมัน อย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าเป็นเกรด A ก็เราจะจัดอยู่ในกลุ่มที่ได้ราคาดี
แต่เวลาเวลาพวกเนี้ยที่ว่าหกลูกโลนะ เวลาไปวางอยู่ในกล่องในอะไรเรียบร้อยเนี่ย มันไม่ใช่สีนี้มั้งเพราะว่าสีจะเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
อ่าค่ะ
ใช่ไหม อืมอืม
คือที่ที่เราทำเนี่ยเราทำจากต้นทางนะคะ
อืม
คือเราทำต้นทางเนี่ยไปส่งที่เขาส่งออกไปต่างประเทศ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะเน้นที่จะส่งออกต่างประเทศ เพราะว่าราคามันดีกว่า
อืมอืม
ราคาดีกว่าที่เราจะขายในประเทศของเราค่ะ
อืม เนาะ
ค่ะ
ประเภทอาจจะประเภท อันนี้คือพรีเมียมแล้วทุกอย่างนี่สุดยอดคือเปิดมาปั๊บนี่นะทุกอย่างสมบูรณ์นะครับไม่ใช่เปิดมาปั๊บนี่เป็นไอ้ตาฝาดกัดทิ้งไม่ใช่ข้างทางอะนะ
ค่ะ ไม่ค่ะ พอดีก็คือสมมุติว่าที่เนี่ยที่เขาเอาผิวดำไปเลยไม่ได้
อืม
เพราะว่าเมื่อเอาไปแล้วปลายทางมันจะเน่าเขาก็ต้องเอาที่มันขึ้นเส้นเลือดแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม
แบบเนี้ยเขาขึ้นเส้นเลือดพอขึ้นเส้นเลือดปุ๊บเนี่ยค่ะไปถึงปลายทางจะสุกพอดีพอถึงปลายทางสุกพอดีเขาก็จำหน่ายได้พอดีอย่างนั้นค่ะ ทุกอย่างมันถูกล็อกด้วยระยะเวลาไปหมดแล้ว
อืม อ่าแสดงว่าสวนสวนของเราเนี่ยทำมังคุดเกรด A นะพรีเมียม เราไม่ได้ทำไอ้เกรดที่มาขายข้างทางนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ โลละสามร้อยโลโลละสามร้อยหนึ่งต้นอะผมหนึ่งต้นในในในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวหนึ่งต้นเนี่ยออกกิโล
หนึ่งต้นเลย
ประมาณเอาครับประมาณ
ถ้าช่วงช่วงต้นต้นแรก ๆ เลย ต้นหนึ่งก็น่าจะมีสักยี่สิบกิโล
ยี่สิบกิโล
ครับ
คูณสามร้อยสิครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
สามสองหกหกพัน ก็ลด
หกพัน
แต่
ต้นหนึ่งนะ
ต้นหนึ่งก็ไม่ได้มีแค่ชุดเดียวครับมีตลอด
มีตลอด
สามชุด
สามชุด
สามชุดการเก็บเกี่ยวนะ
ครับ
โอ้
ต้นหนึ่งอะคือทั้งต้นเนี่ยอยู่ประมาณกี่กิโล
ทั้งต้นนี่ก็จะอยู่ประมาณเฉลี่ยแล้วต้นหนึ่งก็ร่วมร่วมร่วมร้อยกิโลครับ
รวมร้อยกิโลนะฮะหกลูกโล ลูกก็ใหญ่เนาะอืม
แต่ถ้าช่วงช่วงชุดแรก ๆ จริง ๆ เลยเนี่ย
อืม
บางทีจะห้าลูก
อืม
กิโล
อ่า
ตกลูกละสองขีดแน่ๆ
ครับ
ที่ผมใช้นะ
อ่า
ช่วงแรก ๆ ใหญ่
อืมครับ
อันนี้มันอยู่ที่ว่าปลายฤดูกาล
อืม เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เกษตรกรนะครับของของไทยโดยเฉพาะเกษตรกรที่เอ่อรู้รอบ รู้ตลาด และรู้วิธีการผลิตที่ถูกต้องเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นเกษตรกรที่มีความแม่น มีความ smart ก็ไม่ใช่ว่าให้ธรรมชาติเลี้ยง แต่ต้องดูแลมัน มันก็จะตอบแทนคุณ คือผลผลของมันอะเอามาให้เราได้เต็มที่ ภูมิใจไหมฮะ กับการวันนี้เป็นเกษตรกรเลือดร้อย
ก็
อืม
สำหรับตัวเองก็ภูมิใจในตัวเอง
เนาะ
<laughs> ที่ทำได้
โอ้
ครับ
แล้วอนาคตก็ยังยึดอยู่กับอาชีพนี้สืบไป
ครับ
อืม วันนี้ส่งผ่านไปให้ลูกชายแล้ว ลูกชายก็บอกว่ายินดี เนาะ
ยินดีครับ
<laughs> นี่คือเรื่องราวดีๆนะครับ ที่เกิดขึ้นณผืนดินนี้เราเป็นพ่อเขานะ เราย่อมผ่านอะไรมามากกว่าเขา อดีตเดิมนวัตกรรมแบบเนี้ยที่จะช่วยให้ผลิดอกออกผล เติบโตไวแข็งแรงต้านทานโรคในยุคเราเนาะสมัยหนุ่มๆอ่ะเด็กๆอ่ะไม่มี
ครับ ไม่มีครับ
เออ
เพิ่งมาเจอเนี่ย
ยุคยุคนี้นะ
แล้วยุคสมัยรุ่นผมไม่มีสวนเนี่ย
อ่าอ่า
มีแต่ป่ามัน
อืม แต่ว่ายุคนี้
ทำมันอย่างเดียว
มันมีนวัตกรรมเนี่ยมามาช่วยนะ ดีไหมครับ
ดีครับ
นะชื่นชอบเลย
ดีมาก ชื่นชอบเลย
อ่า ที่เราจะเห็นเมื่อก่อนตอนสมัยเราหนุ่มหกลูกโลไม่มี
ไม่มีครับ
ใช่ไหม
มีแต่ลูก
โอ้
โอ้โหอย่างงี้อย่างงี้สมัยก่อนน่ะ
อ่า ใช่ไหมครับ
ครับ ที่มีสวนทางนู่นก็มี
อืม แล้วณวันนี้มันสามารถเอ่อเป็นอาชีพหลักได้ยืนยาวมั่นคง เพราะว่ามันทำเงินทำตุ้งทำตังได้
ครับผม
ถูกไหม
ครับ
เออเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้พ่อตากับลูกเขย จับมือกันแน่นเลย เพราะธุรกิจมันลงตัวอ่าจับมือกันเออคือไม่เป็นไรครับ โควิดไม่ติดเพราะว่าเขาอยู่บ้านเดียวกัน เราจะช่วยกันขยายผลสิ่งดีๆ เนี่ย ให้เกษตรกรอื่น ๆ ต่อไปอย่างไรครับ
ค่ะ ก็อย่างที่ต้อมนะคะ ก็ทำมา 7 ปีเนี่ยค่ะก็มีผลลัพธ์ที่เรียกได้ว่าอ่าสำหรับเราอะก็ทำเกษตรกรเป็นเกษตรนะคะผลลัพธ์ที่เราต้องการหลักๆของทุกคนต้อมเชื่อว่า
อืมอืม อืม
1 คือลดต้นทุน
อืม
2 เพิ่มผลผลิตได้ ขายผลผลิตได้ในราคาที่เหมาะสมอย่างเงี้ยค่ะเกษตรกรอยู่ได้เราอยู่ได้
อืม
เพราะว่าเรามีสินค้าดีๆ วันนี้ค่ะอยากให้ทุกคนนะคะ
อืม
ก็ทุกวันนี้อะไรมันก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆใช่ไหมคะแค่เปิดใจค่ะ
ครับ
ถ้าเราเปิดใจ
อ่า อืม
แล้วเราใช้แล้วผลผลิตในสวนของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นสัก 30% 40%แบบนี้ค่ะ ก็สามารถทำให้ทุกคนน่ะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นได้ค่ะ
เนาะสวนผลไม้ในจันทบุรีไม่ได้มีสวนเดียวโดยเฉพาะที่อำเภอเขาคิชกูฏแห่งเนี้ยนะครับ เยอะเลยเข้ามานี่พุบพับพุบพับพับเรียกว่าเข้ามาในสวนแล้วมองหน้ากันไม่เห็นน่ะหลบตรงนู้นตรงนี้มองไม่เห็นเลย วันนี้เมื่อเรามีของดีได้มารู้จักของดีแล้วเนี่ย เราจะบอกกับเกษตรกรรายอื่นๆไหมพวกเราพักพวกเราจากหนึ่งเป็นสองสามสี่บอกไหมฮะ หรือเก็บเงียบ
อ่ะบอกครับ อันนี้ก็อย่างอย่างปีที่ผ่านมาก็บอกพรรคพวก
เดี๋ยว อืม
เพื่อนสนิทมิตรสหายหลาย ๆ หลายคนนะที่ว่าให้เปิดใจตัวเองลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ Success More
อืมอืม
อ่าครับ
ก็คือทันฟอร์ม
ทานฟอร์มครับ
เนาะ
ครับ
ทีนี้ บอกไอ้ระยะการฉีดให้ผมฟังสักนิดหนึ่งว่า กี่วันฉีดทีกี่วันฉีดที
อันนี้นะฮะ
อืม
หนึ่งคือเราต้องมองตามสภาพ
อ๋อ
สภาพของต้นและก็ใบ
อืมอืม
ซึ่งอันนี้มันจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัว
อืมอืมอืม
ฮะ ครับ
อืมอ่า
อ่าอย่างอย่าง
อ่าอ่าอ่า
ครับอย่างอย่าง
สุดสอง
อันนี้ก่อนที่เราจะใช้สูตรสองอะอันนี้คือสูตรหนึ่ง
สุดหนึ่ง
สูตรหนึ่งเนี่ยเราก็หลังการเก็บเกี่ยว ฟื้นต้นบำรุงต้น
อืม
อาพอใบรัดพร้อม
อืม
ความสมบูรณ์พร้อม เราก็จะใช้สูตรสองครับ
อืม
สูตรสองนี่ก็น่าจะอยู่ช่วงประมาณปลายปลายตุลา
อืม
อ่าเข้าเข้าตุลาตุลาพฤศจิกาเราใช้เต็มที่ฮะถ้าสูตรหนึ่งก็คือตั้งแต่ช่วงกลางกลางมิถุนายนนี้
มันเริ่มจะออกอะนะ อืมแต่
หลังการเก็บเกี่ยว
มันก็เกี่ยวแต่ว่าเห็นเห็นเห็นที่บอกผ่านมามันสามรุ่นเนี่ย มันยังไง ปีออกกี่ครั้งละละมุดไอ้มังคุดฮะ
มังคุดนะสามรุ่นเนี่ยของผมตั้งแต่พฤศจิกาเนี่ย
อืม
ของผมเริ่มออกออกดอก
อืม อ๋ออ๋อ
ตุลาปลายปลายปลายตุลาเข้าพฤศจิกาในเริ่ม
อืมครับ
แล้วจะเก็บเกี่ยวจริง ๆ ก็คือช่วงปลายปลายมีนา
อ๋อ
ครับคือรุ่นแรก
รุ่นแรกครับปลายมีนารุ่นสองครับ
ครับ ก็จะทิ้งระยะเวลาห่างกันประมาณสักยี่สิบวัน
อืม
ก็จะตามมาอีกรุ่นหนึ่ง
สามอีกรุ่นหนึ่งนะลูกเล็กก็จะโตขึ้นมา
ครับ ครับ
นี่คือรุ่นสาม
ครับรุ่นตอนนี้ปัจจุบันนี้รุ่นที่สามแล้ว
รุ่นสุดท้าย
ครับ
นะ
ครับ
อ ก็มันจะเป็นอย่างนี้ เรายังไม่สามารถทำนอกฤดูได้นะมังคุดนะ
อ่ามันเป็นพืชใบหนาฮะ
อืมทำยากนะครับ
ทำยาก ครับ
อ่า
แต่ได้แค่นี้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ ถือว่าประทับใจ
อ่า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 วันนี้ถ้าใครเข้ามาในสวนไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนสวนมังคุดอะไรก็ตามแต่นะครับ มันจะมีเสียงของนก นั่นแสดงว่ามันเป็นสวนที่ปลอดภัย นกหนูอาศัยอยู่ได้ เพราะฉะนั้นบางคนเข้ามาเที่ยวเนี่ยเหมือนกันการพักผ่อนด้วย เกษตรกรเขารู้นะครับว่าทำอย่างไรจะให้มันเกิดความปลอดภัย และก็เป็นอาหารที่ปลอดภัยไปสู่ผู้บริโภคที่ปลอดภัยถูกต้องไหมครับนะเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะอ่าถ้าสัตว์พวกนี้อยู่ได้เนี่ย แสดงว่ามันเป็นอาหารปลอดภัย
โป๊ะแชะ
โดนใจ
โป๊ะแชะ โป๊ะแชะ
โดนใจ โดนใจ ดีใจได้ไปจันทบุรี เขาจะกูดแห่งนี้จันทบุรีของไทย เกษตรกรตั้งอยู่อย่างวิไล สวยสด สดใสเกษตรของไทยรู้เรื่องนี้ดี เอ้าตาดาตาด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 าแต่ดาดาแต่ดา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 วันนี้เกษตรกร ไม่ได้รับนอน ดอกพี่น้องน้องพี่ ผลิตภัณฑ์ของซักเซ็ตมอเข้าดีดีๆท่านฟอบเอ้าลองใช้สี แล้วจะรู้ว่าของดีมีมา เอ้าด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 าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรวันนี้นะครับแหงนหน้ามองฟ้าได้เลย เพราะเรามีอนาคต เนื่องเราจากเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ มาช่วยอ้าวชี้มือนะครับนู่น อนาคตของเราเอาชี้ไป อ่า นะครับอ้าวแล้วก็เดินเต้นด้วย มองดูดวงดาวยังแวววาว สุขใสเกษตรกรของไทยยังจะก้าวไกลไปกัน เรื่องของความรู้เราต้องรู้เท่าทัน เกษตรอินทรีย์ เชิดชันเนาะปัจจุบันพาชาติก้าวไกลดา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 อ่าอันนี้ชื่ออะไรครับ
ทานฟอร์ม
ทานฟอร์มทานฟอร์มสองทานฟอร์ม
หนึ่ง
อ่ามาจากบริษัท
Success More
Success More นะครับแต่เวลาอยู่ในสวนเวลาไม่มีน้ำอะไรก็ยกดื่มได้
ไม่ได้
<laughs> แบงเรียนรู้ชัดเจนแล้วนะ กี่ปีที่อยู่กับมัน ตัวนี้
สี่ปีเต็มฮะ
สี่ปีเต็มนะ
ครับ
เรารู้แล้วว่า ประสิทธิผลประสิทธิภาพของเขานี่มัน ช่วยเราได้อย่างไร รู้แล้วนะ
ครับ
อืม
ความคงทนอ่าเรื่องต้านทานโรค
อืมอืม
เรื่องผลผลิตที่ว่าได้เพิ่มพูนพูนขึ้น
อืมอืมอืม
ได้ดีกว่าเดิม
เนาะ
ครับ
อ่า วันนี้ใครมาพรากจากเราไม่ได้แล้ว
ครับ ทานฟอร์มครับ
อย่าพราก อย่ามาพรากจากเขาไป เอาตายเลยนะ
ครับ
<laughs> ใครใครมาเอาเมียเราไปเอาไปได้ แต่เอาทานฟอร์มจากเราไปไม่ได้
ครับ
ชมมามากมายหลายคน
ข่าวดีดี
กับพี่ ทีแรกตกใจ นึกว่าเสียงควายที่แท้นายคำรณ ขอบคุณที่จำเสียงได้ร้องเพราะกว่าควายนั่นแหละคือนายคำรณ